เอาแล้วไง ขวดเดือ สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆพี่ทุกๆคนเลยนะครับวันนี้ก็กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับผมตักนะก็วันนี้เนี่ยผมเนี่ยได้มากับน้องมอสสองคนนะครับผมน้องมอสสวัสดีพี่ เอฟ ซี นะครับผม
สวัสดีครับ
อ่าน้องมอสเองก็เริ่มพูดอ่าพูดคล่องแล้วทุกคน ก็วันนี้นะผมเนี่ยได้กลับมายังอ่า บ้านผีตายโหงทุกคนนะเป็นบ้านที่มีคนตายไม่รู้ว่าทุกคนยังจำได้หรือเปล่านะผมเนี่ยได้กลับมาอ่าไม่ได้มาบ้านหลังนี้นานมากแล้ว ก็น่าจะประมาณเป็นเดือนแล้วมั้งทุกคนน่าจะเป็นเดือนแล้วแหละที่ผมเนี่ยไม่ได้กลับมาอย่างบ้านหลังนี้ ก็วันนี้นะผมก็เลยถือโอกาสอ่ากลับมาบ้านหลังนี้อีกครั้งหนึ่งแต่ไม่ได้มาคนเดียวพาน้องมอสมาด้วย น้องมอสเนี่ยก็อยากจะอ่าอยากจะมากับผมนะ ก็เลยวันนี้ถือโอกาสพาน้องมอสมาด้วยเลย ก็ไม่รู้ว่าวันนี้เราจะเจอดีอะไรหรือเปล่าทุกคนก็ซึ่งบอกว่าต้องขอบอกก่อนว่าบ้านหลังเนี้ยเฮี้ยนมากทุกคน รู้สึกว่ามีอะไรหลายๆอย่างที่มันยังเป็นความลับอยู่นะ ก็ไม่รู้ว่าบ้านหลังเนี้ยมันมีประวัติ ผมไม่มั่นใจนะเขาบอกว่ามีคนอ่ามีการฆ่าตัวตายที่นี่นะแต่ผมไม่มั่นใจว่าประวัติเนี่ยมันอาจจะมีมากกว่านั้นแต่ผมไม่รู้ไง ก็โอเคทุกคนเดี๋ยวเราเนี่ยเข้าไปยังบ้านอ่าบ้านของคนตายดีกว่า ก็ก่อนไปรับชมคลิปนี้ผมก็ฝากคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตามมาให้ผมด้วยนะครับผม โอเคถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในดีกว่า โอเคทุกคนเราตอนนี้เราก็อยู่อ่า หน้าบ้านของอ่าต้องบอกว่าเขาเรียกว่าโรงเรียกว่าเป็นโรงของผีตายโหงนะ ซึ่งต้องบอกก่อนว่าบ้านหลังเนี้ยมันเคยมีคนตายจริงๆนะทุกคน ก็แต่ประวัตินี้เราไม่รู้อ่า ไม่รู้แน่นอนว่ามัน ใช่ที่คนอ่าเขาเล่ากันหรือเปล่านะ ผมว่าประวัติบ้านหลังนี้อาจจะมี อะไรมากกว่าที่เราคิดนะอาจจะมีอะไรมากกว่าที่เราเรารู้มาก็ได้แต่ว่าเท่าที่เรารู้คือ มันมีการอ่าฆ่าตัวตายที่นี่นะ เพราะว่ามันมีศพ ฝังอยู่หลังบ้านคน แต่ไม่รู้ว่าเป็นศพใครกันแน่นะไม่รู้ว่าเป็นของคนที่เล่นของหรือเปล่าอันนี้ไม่มั่นใจคน ตามไม่อยากว่า
อืม
น้องบอกว่าอ่าไม่กลัวนะทุกคนเพิ่งเคยมาครั้งแรกนะแต่ว่าน้องไม่กลัวนะ ไม่เกี่ยวภาคไหมอ่ะ
หืม
ไม่เกี่ยวภาคก็ไหมอ่ะ อ่าไม่นะ น้องบอกน้องไม่กลัวนะ แล้วผมจะพาทุกคนทุกคน อ่าต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยทุกคน ในเรื่องอยู่อ่ะเว้ย
หืม
ในเรื่องอยู่อ่ะนี่ทุกคนผม ไม่รู้ว่าข้างในนี้มันมีอะไรหรือเปล่านะผมน่าจะไม่มีอะไรผมไม่มั่นใจเหมือนกัน ก็ผมเนี่ยเคยลงไปแล้วแล้วก็พอขึ้นมาก็เหมือนมันมีอะไรไอ้แผ่นเนี้ย มันปิดอยู่นะคือผมเนี่ย เหมือนมีคนพยายามมาให้ผมนะอยู่ข้างในมันมีคนพยายามขังไว้ คือพอผมลงไปปุ๊บผมขึ้นมาไม่ได้ทุกคน มันยังอยู่อ่ะ เดี๋ยว เพื่ออะไร
ใช่
สามี อืมน้องบอกน้องยังรู้สึกว่าน้องน้องรู้สึกว่า มีอะไรแปลกๆอยู่บ้านในบ้านหลังนี้นะเฮ้ย เฮ้ย เอาแล้วไงทุกคน เจ้าของบ้านออกมาทักทายแล้วนะ
Bukan nanti.
อ่ะ
Bukan nanti.
อ๋อน้องบอกกิ่งไม้ตกใช่วะ ตกแรงใช่วะ ไม่น่าจะเป็นอ่าเจ้าของบ้านทักทายแล้วนะต้องบอกว่าบ้านหลังเนี้ย ถ้าที่ผมเห็นมาจะเป็นอ่าผู้หญิงแล้วก็เด็กนะทุกคนเป็นผู้หญิงอ่าผมยาว ผมยาวๆแล้วก็มีเด็กแต่เด็กเนี่ยผมไม่รู้ว่าหายไปไหนนะผมไม่เจอเด็กในนานมากแล้ว มันทุกคนแป๊บนึงนะ มันมีอะไรอยู่บนหลังคาวะ มันก็ไม่มีนี่วะ เมื่อกี้เหมือนมีใครเดินอยู่บนหลังคาทุกคน ผมไม่มั่นใจนะว่ามีอะไรอยู่บนหลังคาหรือเปล่า บ้านหลังนี้ไม่ธรรมดามันไม่ธรรมดาเลยทุกคนต้องบอกว่า อ่ามันเคยมีผมผมคิดว่ามันน่าจะเป็นผู้หญิงนี่แหละ ผู้หญิงแล้วก็เด็กเพราะว่าสองคนน่าจะมี น่าจะตายที่นี่นะ เดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยว เดี๋ยวว่าเราจะลองเดินไปดู
Iya.
ขวดเดือ
Iya.
ทุกคนไอตัวนี้ที่ผมเห็นอะ ดูดิ เฮ้ยมอสมอสมอสนี่
Iya.
เร็วว่ะ นานจะพอนะ มันตัวอะไรวะ ทุกคนมันมีเสียงอยู่ข้างในนะ เฮ้ย ใครครับ มันจ้องเพื่อนเลย
你别问了。
ผมว่ามันต้องมีอะไรอยู่บางอย่างอยู่ในห้องนะทุกคน เฮ้ย เอาแล้วไง ผมว่าแล้วมันต้องเกิดเรื่องแบบนี้ทุกคน เสียงอะไรวะ
嗯，我帮你。楼下。
มอระวังมอระวัง เฮ้ย มันดุจังวะ มันดุมากเลยนะ ผม ทุกคนผมตอนนี้ขนลุกมากคือผมไม่รู้ว่า อ่ายายเขาเนี่ยไม่อยากให้เรามาหรือเปล่านะผมไม่มั่นใจ ก็คือน่าจะเป็นยายทุกคนผมไม่ยายผมคิดว่าน่าจะเป็นยายนั่นแหละ ผมอุตส่าห์พาคนนี้คือผมไม่มาคนเดียวผมพาน้องมอสด้วยนะแต่ว่า ผมคิดว่าน้องมอสน่าจะพอช่วยอะไรผมได้นะก็เลยพาน้องมอสด้วยแต่รู้สึกว่าไอ้ตัวเนี้ยมันจะไม่กลัวน้องมอสเลยนะ ไม่รู้ว่าเออเพอร์เฟกต์เนี่ย เพื่อนเดี๋ยวเชียวเดี๋ยวเดี๋ยวเชียวไม่เหมือนอ่ะ
เด้อ เดี๋ยวมองเราใส่ใจอ่ะ
ผมจะ
เรา
อ๋อ
ลูกจะ开了。
เอาแล้วไงเฮ้ย เสียงมาจากไหนวะ ก็ผมถามน้องว่าอ่าน้องสัมผัสอะไรได้ป่ะน้องบอกว่ามันมีอ่าวิญญาณอยู่ในบ้านหลังนี้นะทุกคนน้องสัมผัสได้นะว่ามีบ้าน วิญญาณอยู่บ้านหลังนี้ มาจากไหนวะ เมื่อกี้มันลมจากหลังคาทุกคน ทุกคน มันมาจากไหนวะเมื่อกี้ คืออะไรอ่ะ มันคืออะไรขวด
有吗？不行了吗？
เฮ้ย ไม้เท้ามั้ง รอยเธอ
你看错。
น้องมอสบอกว่า มีวิญญาณอาศัยในบ้านหลังนี้นะ น่าจะเป็นยายแล้วก็เด็กนะแต่เด็กนี่ผมไม่รู้ว่า ยังอยู่หรือเปล่าทุกคน ไม่รู้ว่าอาคืออะไร เฮ้ยเฮ้ย ขวาขวาเร็ว ชัดเลยทุกคนผมว่ามันน่าจะเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้แหละที่ผมเคยบอกทุกคนว่ามันมีคนตายอยู่นะทุกคน พวกระวังนะระวังนะ เดี๋ยวว่า เจอป่ะ ก็ที่ผมบอกว่าทุกคนบ้านหลังนั้นมีคนตายอยู่ ผมว่าน่าจะเป็นไอ้คนนี้แหละ ผู้หญิงคนนี้ที่เสียชีวิตอยู่ในบ้านหลังนี้นะ
你怎的？
เฮ้ย คนนี้เสียงมา ไปอยู่ตรงนี้ไงวะ ยาย ทุกคน หรือว่าหลุมศพนั้น จะเป็นหลุมศพมัน เฮ้ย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  มันจะทำอะไรวะ มันหายไปไหนแล้ววะ มันไปไหนแล้ววะ คน ตอนนี้ขนลุกสู้เลยนะ เอา
เราไม่เลยนะ นี่แค่เลยวะ
มันทำอะไรแล้ววะ ว่า มันเดือ เหลือเพื่อนของเรา
ฮะ
เหลือเพื่อนของเรา
เยอะ
เฮ้ย ลูก เฮ้ย อะไรเนี่ย มันชี้หน้าผมทุกคน มอระวังมอสมอสเนี่ยจับมอสก่อน ทุกคน มันหัวเราะด้วย
你看。
อ้าวเฮ้ย มอส
你看，这装啊，
ดิ
拿来，
ทอน
你装不打路哎。
ทอนเลย หัวหัว มอสเย็นมอสมอส เฮ้ยมอสนี่มอสมอสเฮ้ย
来吗？
เฮ้ยเฮ้ยอันตรายอันตรายไม่ไป คนน้องนี่มันจะ มันน้องมอสจะไปสู้กับมันนะ ผมผมผมคิดว่าน้องมอสน่าจะสู้ไม่ไหว เดี๋ยวก็รีรี ผมต้องดึงตัวน้องมอสกลับมาก่อนนะ ผมกลัวน้องมอสเป็นอันตรายผม เฮ้ย มันชี้
打我吗？
มันชี้ ฮะ
aku
หมอไปไหนอะ
aku
มอส ลงด้วย หมอไปไหนไม่รู้ มอส มอสไปไหนวะ
耶耶！
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไป เฮ้ย
ได้เลยเหรอ
หรือไม่แล้ว คุณเบิร์ดมั้ยอะ
เบอร์ทำไม กูยังมีเบอร์เลยด้วย
ฮะหมอต่อยโดนต่อยโดนนะเมื่อกี้ ผมทำน้องว่าเจ็บตรงไหนบ้างน้องเมื่อกี้น้องบอกไม่เป็นไรนะ ผมน้องจะต่อยโดนทีหนึ่งมั้งเมื่อกี้เนี่ย เมื่อกี้อยู่วิ่งเข้ามาทำร้ายน้องมอสทุกคน คือมันไวมากผมไม่ทันเห็นเลยเมื่อกี้น่ะ ทาไม่ดีทุกคน เฮ้ยหมอทำอะไร เมื่อกี้มาจอทำอะไรเมื่อกี้
มีเบอร์ เว้ย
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 ทุกคนน้องมอสมันจะถือไม้เท้าของมันเลยนะ มันจะไปตีกับมันนะ
เป็นอะไรเหรอ เว้ย
หรือว่า เราถอยก่อนนะเพราะโอ้ได้ไปแล้วพอพอพอผมห้ามน้องมอสก่อน ผมน้องมอสจะบวกกับมันเลยนะอย่างเดียวเลยนะ ผมว่าไม่ค่อยดีละ รู้สึกพาน้องมอสมารอบนี้น้องมอสจะอ่า ชนกับมันอย่างเดียวเลยอะ คือน้องมอสไม่กลัวเลยนะ น้องมอสนี่จะวิ่งใส่อย่างเดียวเลย ผมว่าลางไม่ค่อยดีละผมจะพาน้องมอสกลับก่อนดีกว่า คืนอยู่ต่อเนี่ยผมว่า จะมีหวังปะทะกับยายคนนี้นั้นยาวแน่นอนทุกคน ถ้าพาน้องมอสอยู่ต่อเนี่ย โอเคทุกคนเดี๋ยวเรากลับก่อนดีกว่า เดี๋ยวรอบหน้าผมต้องเรียกเบรกกับจินดามาด้วยนะ เพื่อมาพิสูจน์ว่าไอ้บ้านหลังนี้มันมีอะไรก็อยู่แน่ ไทยว่าไทย
ฮัลโหล
แล้วแล้วเยี่ย
เยอะเลยเถอะ
โอ้โหน้องมอสไม่กลัวเลยนะท้าทายมาก น้องมอสบอกเอาเอากลับไปเอาของเองกลับไปนะ น้องมอสบอกไทยก็ไทยโอเคทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ก็ ขอตัว ลาไปก่อนนะผมก็เดี๋ยวจะพาน้องมอสได้กลับก่อนนะ ก็ต้องบอกว่าบ้านหลังนี้แม่ง เฮี้ยนมากทุกคน มันน่าจะมีอ่า ไม่รู้เป็นยายหรือเปล่านะผมไม่มั่นใจแต่เป็นผู้หญิงแน่นอน มันจะมียายกับเด็กอะ อาศัยบ้านหลังนี้ทุกคน ผมว่าล้างไม่ดีเดี๋ยวต้องพาน้องมอสกลับก่อนก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ผมก็ฝาก กดหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นี่ตามไว้ผมกับน้องมอสเลยนะผม โอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะผม